ชีวิตติดครัววันนี้เจจะมาแจกสูตรเมนู หมูเส้นทอด เมนูสุดฮิตที่ทุกตลาดต้องมีขาย เพราะใครๆก็ชอบกิน ทานกี่ทีกี่ทีก็ไม่มีเบื่อเลยค่ะ ทำกินเองก็ง่าย เอาสูตรไปทำขายก็ปังสุดๆ สูตรเจ๊บอกเลยว่าหมูนุ่ม รสชาติเข้มข้น กลิ่นเนี่ยหอมสุดๆ อย่ารอช้าตามเจ๊มาจดสูตรเข้าครัวกันค่ะ ขั้นตอนแรกนำเนื้อหมูมาหั่นสไลด์ให้เป็นเส้นๆ ขนาดพอดีคำ เจเลือกเป็นสันคอหมูนะคะ เพราะเนื้อส่วนนี้จะติดมันน้อยมาก หั่นเสร็จก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อมานำกระเทียมลงไปโขลกในครก เมนูที่เป็นเมนูทอดกระเทียมเจแนะนำว่าให้ใช้กระเทียมไทยนะคะ เวลานำไปทอดจะได้กลิ่นและรสชาติที่ดีกว่ากระเทียมจีนค่ะ นำหมูสามชั้นมาหมักด้วยกระเทียมที่โขลกเตรียมไว้ ปรุงรสด้วยพริกไทยป่น น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว น้ำปลา จากนั้นก็ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากัน เติมน้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยแป้งทอดกรอบ และน้ำเย็นจัด เทคนิคนี้จะช่วยให้แป้งเกาะหมูได้แน่นขึ้น และทอดออกมากรอบน่าทาน ขยำให้เข้ากันและพักทิ้งไว้ค่ะ ตั้งกระทะไฟแรง เทน้ำมันลงไปให้ท่วมกระทะ ก็ใส่ไปเลยสิคะจุกๆหนึ่งขวด เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็ค่อยๆใส่หมูลงไปทอดทีละชิ้น ใส่ไปให้ทั่วกระทะเลยค่ะ ทอดทิ้งไว้รอจนหมูเริ่มสุก น่ากินมากค่ะ เจเนี่ยน้ำลายไหลสุดๆ คอยคนให้หมูสุกพร้อมกันอย่างทั่วถึง เมื่อหมูทอดสุกได้ที่แล้วก็ยกขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันพักไว้ให้หายร้อนได้เลย เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนู หมูเส้นทอด หมูนุ่มสีสวย หอมกลิ่นกระเทียม กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ อร่อยฟินสุดๆ ขั้นตอนการทำก็ง่าย วัตถุดิบก็ไม่เยอะ ใครจะเอาสูตรนี้ไปทำขายเจก็ไม่ห่วงเลยค่ะ รับรองเลิศสุดๆสำหรับใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ